สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ การเล่นน้ำครับ หลังกินหญ้าเสร็จ ก่อนจะเข้าคอกพักเที่ยงครับ อยากจะฝากเตือนกันสักหน่อยหนึ่งครับ ช่วงนี้ ฝนมันลงแล้วครับ สำหรับงัว แต่สำหรับควายนี่บ่เท่าใดครับ ควายนี่จะบ่ค่อยปะ <coughs> เวลาฝนลงช่วงเดือนเมษาพฤษภานี่ ต้นไม้แล้วก็หญ้าครับ มันจะแตกยอดอ่อน ควายนี่บ่ค่อยมีปัญหาครับ เรื่องท้องอืด แต่งัวนี่เริ่มแล้วครับ งัวผมนี่เริ่มแล้ว เริ่มจะมีปัญหาเรื่องท้องอืดครับ จะมาเลี้ยงแบบช่วงที่มันแล้งจัดๆนี่บ่ได้แล้วครับ วันนี้เหมือนเจออาการครับ สองสามตัวแล้ว เพราะว่าวันก่อนนี่ผมปาไปกินหญ้าโป่งอ่อนครับ หญ้ามันแตกยอดอ่อน หันว่ามันเหมาะ ปามันออกไปเล็มครับ ผ่านไปคืนหนึ่งครับ กับวันนี้ ออกอาการแล้วครับ กินหญ้าเข้าไปก็เริ่มมีแก๊สครับ แก๊สในกระเพาะ กินไปหยุดไป กินไปหยุดไปครับ แล้วก็จะมีน้ำลาย เริ่มมีน้ำลายออกปาก มันจะก้มหัวลง แล้วท้องมันก็จะเริ่มมีแก๊สครับ วันนี้อากาศดีครับ อากาศไม่ค่อยร้อนครับ ควายนี่มันยอมเข้าคอกแล้ว อาบน้ำเสร็จออกมากินหญ้าต่อครับ ฝนตกหนักครับเมื่อคืน ดินกลางตมเปียกจุ่มหมดเลยครับ อากาศมันเย็นครับ อารมณ์ดีครับ คึกครับคึก นั่น งัวก็ปล่อย มัดลักไว้ครับ มีปล่อยอยู่ตัวหนึ่ง แข็งแรงดีครับงัวน้อย แม่มันเป็นลูกผสมครับพ่อก็เป็นลูกผสม ออกมามันทนแดดครับ ทนขนาดเลยนะ มันมีการหอบครับ ถ้าเป็นเลือดยุโรปผสมแบบ วิมเตอร์ลูกผสมนี่จะหอบครับผมเคยเลี้ยงมา เจอการหอบนี่หอบเลย หอบแฮกๆเลยครับ วัวที่มีอาการต้องอืดก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็แม่มั่งตัวหนึ่งครับ สามตัว ออกอาการครับ นี่ก็ กักครับปล่อยเล็ม ก็กินแป้งแห้งไปครับ นี่ก็ให้มันกินหญ้าแพงโกลาไปก่อน มันผอมปล่อยเล็มไปก่อน ฝนลงแล้วครับมันต้องกลัวมันตาย ต้องปุ่นก็ออกละ แตกยอดงามมันครับ ข้อเสียของงัวเล็มก็คือมันจะลกออกมาตัว แต่ก็บ่เป็นอย่างครับ มีแปลงทำพันธุ์ใหม่แล้ว อันนี้ก็ปล่อยเล็มได้ แดดร้อนครับตอนนี้ แต่มันมีลม มันก็เลยเย็น ถ้าเป็นบางวันนี่ฝนยังมาตกแต่นี่มันจะร้อนแบบผมมีลมครับร้อนอบอ้าว ฝนลงมานักๆหญ้าก็เริ่มออกนักขึ้นครับ ก็มีที่เล็มนักขึ้น แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับต้องระวังสำหรับงัวครับ เด่นๆเลยสำหรับงัวนี่แหละ มันจะต้องอืดครับ บางทีอาการต้องอืดนี่มันจะเป็นอยู่ สองสาม วันครับ ไปกันไป เร็ว ไป ไปคาราบาวไป ชอบมากวนกันนะ อาบน้ำมาใหม่ โอ้คาราบาวตัวเต่าตุงทอง คาราบาวนี่ เขี้ยวร้อนแล้วครับ เขี้ยวกูแหลก เขี้ยวแต่กูแหลกจะขึ้นละ เขี้ยวร้อนไปหนึ่งซี่แล้วครับ แต่เล็มหญ้าลำบากหน่อย แต่เดี๋ยวเขี้ยวแต่มันขึ้นนี่จะกินหญ้าตามปกติได้ละ ตอนนี้กำลังเคี้ยวเบาอยู่ครับ พันหลอ จะเล็มหญ้ายากหน่อย วันนี้มันก็ได้กินหญ้าตัดครับขี้ปุ่มมันก็เลยเต้งๆหน่อย ควายนี่มันจะชอบเล็มครับ เนี่ยสั้นๆนี่แหละ เล็มดีขนาดครับ วันเป็นวันนะถ้าอากาศเย็นนะ จะได้ว่าจะต้องย่านาครับ ช่วงเดือนกรกฎาสิงหาครับ ต้องลงนาแล้ว แต่ช่วงนั้นจะมีหญ้าในป่าในดอยครับ หญ้าธรรมชาติจะออกครับ โอ้โหเลือกครบ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว พ่นยาให้แล้วมันไปอาบน้ำกันหมดละ ยาบนเรือแล้วครับ ยาก็ไม่ได้มีพิษภัยกับงัวควายครับ แต่มันมีพิษกับพวกสัตว์ที่บ่มี พวกแมลงที่บ่มีกระดูกสันหลัง ผิวหนังก็เริ่มเลื่อมมาแล้วครับแม่นนเริ่มได้กินหญ้านักขึ้นครับก็ขนาดนี้ก็ฝูงขนาดนี้ก็กำลังพอดีครับ เบาแหงคนเลี้ยงไปนักอยู่ ถ้ามีหญ้านักๆก็อาจจะเพิ่มจำนวนสมาชิกขึ้นมาให้มันก็ได้ครับ แต่แปลงหญ้ามันยังบ่พอเถอะ ก็ลดขนาดลงครับ ให้มันจัดการง่ายขึ้น ดูแลทั่วถึงครับไอ้ก้ำนี่ก็งานก็เริ่มออกหนักขึ้นครับ ช่วงคอบ่ฮู้ว่ามันเกิดเดือนไหนครับ เพราะว่ามันติดแม่หนุนมา เป็นลูกติดมา ตอนติดมานี่น่าจะได้สักห้าหกเดือนเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนั้นนี่เข่ามันยาวนะครับ ฝึกมัดครับ งัวน้อย ตอนที่มัดนี่ต้องเฝ้าครับ งัวที่มันบ่เคยมัด ข้อดีก็ เวลาช่วงที่เราบ่มีเวลาครับ เราก็มัดลักไว้ เอาหญ้าเอาเพียงแห้งกองไว้ให้มันกินครับ ไปปุ้น ไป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  ไป มา <laughs> มานี่เร็ว ไป โอ้ย มันชอบไปกวนงัวครับ ลำบึกเลย แต่แหมสักปีสองปีครับคงจะใหญ่แบบสุดๆละ ปีนี้น่าจะได้เรื่องความยาวครับ ลำตัวมันจะยาวกว่าแม่หนุนสักน้อยหนึ่งแหละ ความสูงก็ยังบ่เปียงกันเตอะ มันยังใหญ่ขึ้นได้อยู่ครับ แต่ช่วงหน้าฝนครับจะอัดหญ้าเนเปียเข้าไปให้มันติ๊กๆ โดบครับ ควายนี่บ่ค่อยมีเรื่องหยังให้ปวดหัวครับ ท้องอืดนี่ บ่ค่อยมีเลย บ่ปะเลยครับท้องอืดสำหรับมัน ทนครับอดทน แม้จะเจ็บป่วยก็เดินออกไปกินหญ้าอยู่ <laughs> ยอมรับเลย เป็นงัวบางตัวนี่ บ่ไปเลยครับบ่เดินเลย ไป มันไปกันพุ่นแล้ว เดี๋ยวแหมสักกำมันน่าจะ ปากันปิกอยู่ เพราะว่าอากาศเริ่มจะ ร้อนอบอ้าวแล้วครับ ช่วงนี้ก็จะมีฝนนะ ก็ระมัดระวังด้วยครับซ่อมแซมคอกให้ดี หลังคงหลังคา